โอ้โหเป็นไง ดูการเต้นซะก่อน
ลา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 
ดูสเต็ปดูสเต็ปขา
โอ้โห
นี่ก็รับตังค์ไม่ห่วงเพื่อนเลยเป็นไรเป็นไรใจเย็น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 
โอ้โห
เป็นอะไรครับเป็นอะไร
ขึ้นเป็นลำเลยอะ
ฮะอะไรอะ
ตะคริวขึ้นสองลูกแฝดเลย เออ ไปรับรางวัลก่อน
ใช่
เวน
แต่เอาซื้อ
ให้รางวัลได้แต่อย่าล้อนะครับ
โอ้โหดูไม่คุณดูเรื่อง
ได้อีกแล้วกราบขอบคุณครับ ถ่ายรูปได้นะครับแต่อย่าเอากลับบ้าน
ตายดูสิตอนแต่งตัวดีๆไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรต่อเลย
ลา ลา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  ลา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 
เฮ้ยกูอยากดูอีกคนนี้ใกล้ๆ
เออ
รู้แล้วพอแล้วพอ
เวลาเหลือพระองค์ท่านเชิญ
พอไหน เธอเลง เธอเลง พอไหน
คนอะไรทำไมถึงได้สวยขนาดนี้
ขอเดชะปิดพระองค์ไม่ยังค่ะ
อะไร
มันหนีไปหมดแล้วไม่ยังค่ะ
ใครหนี
เฉลยหนีไปแล้วไม่ยังค่ะ
เอ้า อีนี่แน่เลยนกต่อ
เอาไงดีพระองค์
มึงล้อมไว้ล้อมไว้
ตายแน่
ไม่รอดโอ้ โอ้วันนี้
หลอกให้ไม่หลอกก็หลอกกูล้อมไว้
ที่ ไม่รอดแน่ๆไม่ต้องรอด
แถมยังอีกไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีเธอตายคนเดียว
โอ้
ไปแล้วยังร้องเพลงแช่งอยู่
วันนี้ ตายแน่เชียว ตายแน่เชียว
ลีลา
ตายแน่เชียว
ลีลา ฆ่ามัน
อะไร
ฆ่ามัน
ไอ้ไอ้ ผีเต้นผีเต้นผีเต้น ผีเต้นผี
อะไร
อะไรวะ
อะไร
ใจเย็นว่าใจ
อะไรผีเต้น
ใจเย็นใจเย็น
รูปร่างดีเงี้ยผีอ่ะ
โอ้โห
ผีที่ไหนเต้นสวยอย่างงี้
โอ้ย
อ๋อดูเฉยๆเนี่ย